ย่างแล้วเร็ว เอา
ฮะ
ทำไมแต่งตัวอย่างนี้
เอาชุดนอกเครื่องแบบ
แต่งตัวนึกว่าครูศูนย์เด็ก
ว่าสวยติ ว่าสวยติ
รู้ไหมว่าเราเป็นอะไร
เอาก็เป็นอสมแม่เนาะ
ดูเด่นเป็นดาวสาวอสม เก่งจริงหนออาสาสมัคร
มีหอดทาประจำ
เป็นอาสาสมัครเถ่าเอ้ย
เอาอสมนี่ย่อมาจากหยังเกาะ
อาสาสมัคร
เหรอบ่แม่นจักเทีย
เอาว่าแมนตี
อสมนี่ย่อมาจาก อ้อมน้ำไม่สมใส่หมู
โอ้ย แนวเฮ็ดในท้องเสือต้นนั้นน่ะ
เอาบ่ถึกตี
บอกค่อยอบรมตี
แจ็คละเนาะ
เฮ้านี่เป็นอาสาสมัครประจำหมู่บ้านประจำตำบล ได้อุทิศตนเพื่อสังคม
จ้า
แต่ว่ามันก็มีแนวดีเด้
เออแนวดีจังใด
มือว่านนี่ไปความลูกน้ำยุ่งไล่ ไปความเฮี้ยนแม่เฒ่าฝรั่ง
เออ
ได้สบู่ยาสีฟัน
เออ
ได้ครีมอาบน้ำ
ว่าเดี๋ยวเบิดสุจริง
เต็มกระเป๋าอัดยัดวะ
วะ ว่าต้องซื้อยากจังสัน
พอซื้อจักเทีย แต่มือบ้านขาดทุน
เอาคือว่าจังสัน
มัน ไปความแก้วน้ำอยู่หลังตู้เย็น
เอา คือสิขาดทุนไปความแก้วน้ำ
ขาดทุน 5,000เอาโลด
คือสิขาดหลายแท้
แก้วน้ำแซ่แขวปลอม
โอ้ โอ้ก็เลยได้ซื้อให้เพิ่นไหม
เออ
หามึงเอ้ย
อีหามือเอ้ย
แม่หยัง
มือบ้านเฮ็ดแนวกินให้ผัว
เออ
จักอันไหนไส้อเบียดจักอันไหนเข่าครัว
หลงกันเตี๋ย
เอาไส้อเบียดไปใส่ลาบนกคุม ท้องเสียเบิดเฮียนยังวะ
เขาครัวเดี๋ยวบ้าน
ฮะ
เขาครัวไปใส่
เข้าครัวก็ยุ่งหมองเก้าแล้ว
เอาไว้มันเอาไปหยอดน้ำให้เพิ่น
เอาไปหยอดอยู่ น้ำเสียเบิดบาน หามเอ้ยเขา
ว่าสั่งสรรให้อสมออย่าง
อีหยังนี่ถุงอีหยังนี่
กระทุงไส้อเบนละสิเอาไปหยอด
โอ้ถุงไส้อเบด
จ้าห่อมาอย่างดีมันเหมียว
เฮ้ยเบิ่งข่าวบ้านเมืองเฮาไปเดี๋ยวนี้นั่นฝนบ้านเฮาแห้งตกชุก เข้าใจบ่
เออ
มือบ้านเขาข่าวว่าฝนบ้านเฮาน่ะตกเป็นค้างคาว
หา
ฝนตกเป็นค้างคาว
ฝนตกเป็นข้างข้าว ตายตายคักๆตายคักๆสวนบักสีดากูจะแย่งสีเหลือติบัด
นั่นเป็นยังแก้สิตาย เอาคือเข้าใจว่าจังสัน
เอาฝนตกเป็นข้างข้าวมันก็สิบ่ปีนเชิญกินเบิดติ
มันบ่แมนค้างคาวมันบ่แมนอีเจีย
เอาข้างข้าวเนี่ยไหนสัน
ฝนตกน่ะเป็นค้างคาวตกเป็นแห่งแห่ง
อีกแล้ว
เอา
ฝนตกไปแห้งๆ
เออ
เป็นข้างข้าวยังมาพ่อไปแห้งๆอีก
เออ
บ้านแมงถีผ้าว่า
เอาคือบางสั้น
มือวาน วินเอกสารใบอสมนี่แหละที่ไปส่งเพลินอยู่สำนักงาน
เออ
เอกสารกูบ่แห้งๆเด้
เป็นอย่าง
เปียกๆเอามึงว่าเป็นแห้งๆเนาะ
มันเป็นอย่าง มันถือฝนตี
ถือฝนมันก็ฝนตกเป็นเปียกๆจังสีถูกต้อง
ตกเป็นแห่งแห่งหมายถึงบางแห่งก็ตกบางแห่งก็ไม่ตก
เอาว่าทันที
วันนี้น่ะตกอยู่บ้านแสนสำราญ
เออ
พรุ่งนี้ตกอยู่บ้านโนนหัวช้าง
อ๋อนี่คือความหมายโอ้ยกูกับบ่หูเว้ยเนาะ
เออ ปานนี้สิพาไปหยอดน้ำ
เออ
หอดเทียนเป็นยายมี่แล้ว
ใช่ละ
ยายมี
เฮล
ยายมี
เออ
ยายมีค่ะ
ไว้ บ่อยู่ฮื้อใดเอ็น
บ่อยู่ เป็นโอกาสดีเฮ้า
โอกาสดีแนวใด
ลักสบู่ยาสีฟัน
<laughs> เมียนแล้วซะล่ะ ยุ่มแปะโองหันบ่
มีลูกน้ำไหมเอ่ยยายมี
ป้าดเอ็นนี่มาปองแท้
ยายมีไม่อยู่ ว้าย
มีไหม
ลูกน้ำตัวเท่าเป็ดเทพเลย
เอามาหยอดไหม
เอามาหยอด
เอามาหยอด เทลงไปเลย เออคนเข้ากัน
คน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 
โอ้เหม็นเว้ย
ว้ายอันนี้มันเป็นอ่างน้ำขัง
อีกแล้วเหรอ
อ่างน้ำขังก็ต้องเททิ้ง มิดซีรี
เอา มันเป็นน้ำฝนเพิ่นต้มไว้กินติ
ว้า ย นี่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 
ว้าย
แนวได้เราละนี่
แบ่งให้ฉันทำแน่
สบู่ยาสีฟัน ยายมี
ไม่อยู่
ไม่มีใครอยู่
เงียบปิด
เก็บใส่กระเป๋า
แบ่งให้ฉันด้วย เป็นเอาสบู่ก่อนนี่เด้อ อยู่เฮียนเบิดพอดี
นี่
เออ
จักหน่อยเงินเดือนเฮาสีออก เงินเดือนออก
ใกล้ออกแล้ว
เดือนละ600
เออ พ่อใดไปเข้าร้านเสริมสวยในเมี่ยงยังมา
อุ้ยมาเสริมสวยได้เสริมสวยจันจ๋าเลาะบ้านเฮานี่
เออฉัน
เฮ็ดพ่อนหยองหยองนี่เนาะต้องเข้าเมืองนะคะ
จ้า
เดือนบางหันไปเสริมสวย
เป็นแนวใด
เบิด1,300
เงินเดือน600เบิด1,300
เงินเดือนกับบ่พ่อใส่
ขาดทุนติบัดนี้
เฮาก็ต้องเฮ็ดเพื่อสังคมเด้
เบิ่งฉันไปตีกับบัง
ตีบังเกอร์อย่างดีเนาะ
เอาเห็นหมอลำก็เห็นจากเห็ดคือเก่า
ที่เขาเอาน้ำลายไปไหนส่งนี่
เอาเขาเอาพันหา
อุ้ยก็ดีได้น้อยย่ำฝนย่ำฝนตกฝนลงยังบ่เปียกเนาะ
โอ้ระดับมึงนี่กลางโฮมมันบ่
เออ
ฉันนี่ยางนี่สิเลยนี่เบิดเจอเบิดเจอตกมาเลยค่ะไม่กลัวค่ะมีกระบังลมค่ะ
กูนึกว่างูจงเฮา
<laughs>
กระบังล่มอีหยังสมเหตุไงกันเถอะ
เอากันแดดกันฝน
นี่นี่นี่ ล่าสุดนี่
ส่งยังนี่
ไปย้อมผม
ไปย้อมผม
เออ
บาสจากสีดำๆเป็นสีชมพู เขาเอานำเท่าไหร่เท่าไหร่คะ
เขาไม่ได้เอาจักบาท
เอาคือบ่เอา
ให้ผัวเอาเปียกแค่ย่อมให้ บ่มีเงินเนาะว่าเงินเดือนในซ้ำขี่ไก่โปนี่
เอาบัดนั้นคือไปเฮ็ดอันนั้น1,300ผุดจัน
เฮ็ดหยัง
เอามึงว่ามึงหันนี่แม่
กูกะคุยทับซุ้มคู่ศูนย์เด็กไปสละ บ่มีเงินจักบาทซื้อน้ำปูน้ำปลากระเบิด
ระดับเฮาออดสมอกกับเอาสำนีล่ะ
ได้เวลาละดิ
ได้เวลาใส่อีก
พาลูกบ้านเต้นอาราบิก
เออน้องมันจักโมงจักย่ามเหรอนี่มีนาฬิกาบ่
บ่าย 3ไป
ว้า ขันบ่าย 3ก็ฮอดเวลาเหรอตัวสัน
ไปเปลี่ยนสูตรไปเปลี่ยนสูตรเร็ว
พากูไปแม่พากูเสื้อซ่าอยู่
เร็ว
ได้เวลาแล้ว บ่าย 3พอดี เรียกลูกบ้านประชุมค่ะในอสมเอิญลูกบ้านประชุมต้องเป่านกหวีด เอาขึ้นเงียบอยู่เนาะ
มาเร็วๆสาวอาราบิกทั้งหลาย
บาดมันคือเป็ดเถอะยาง
มันไม่เยอะลูกบาน แห้งเต่าแห้งผ้ากูเฮ็ดปะทัวเนาะ
เอ
ไปดอกฟ้ากูเฮ็ดตอนนี้
อสมเอ็น พาลูกบ้านมาแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ลูกบ้านธรรมดาอสมหมู่นั้นหมู่นี้นะนี่
เอาอสมตีนี่
มา ยืนจุ่มกันแล้ว
มาแต่บ้านไหนแน่
โอ้ยอีนี่เป็นอย่างจะมาใส่เสียนายแน่
โซ่ดิ
ว่าอยากอายท่านนายกเนาะ
หุ่นดีเนาะ
ฉันกันยังว่าใส่
ปื๊ดนี่บอดสุดท่านนายกตัดให้เฮาไปเต้นอาราบิกนั่น
กันนี่แล้วทีมเดียวกันหมดนะคะ
ทีมเดียว
สีเขียวขี่ไข่น้ำย่างดี
ใส่เขาแล้วมาคือเชียร์ครับ ว่ามันโตมีเกียรติอยู่ในน้ำแหม่
มาแต่บ้านไหนแน่นี่
อันนี้มาแต่บ้านไหนนี่ซื้อว่าหยัง
สาวสมศรีค่ะอบสมคุมบัตร
สมศรีว่ามีนามสกุล
คงคอยเซ็ก
จะอ่อนนามสกุล
สมศรีคงกอยเจ๊กแล้ว
ทั้งพี่ดิ
ทั้งคุณดีมาตาใส่
เมฆจ้า
มาจากไสลา
มาจากบ้านโน่นชายทอง
ไส้ทอง
ขย้อนคืออีพจมานละเนาะ
อันนั้นบ้านไส้ทอง
ผมพจมานกวันหมักตาลสุก
แล้วเปียเขาก็คิดว่าเขาเป็นแอนนาเบลดิ
มึงจะเอาวิญญาณมาปล่อยเจ๊กูเด้อ
อีนี่ดี
สวัสดีค่ะน้องฟ้าจากบ้านโคกองกาฬสินธุ์ค่ะ
ป้า บ้านกกกองนุ่นแดงคุณตัวนี้ อันนี้ดิ
อันนี้เอาให้รายงานยึด
ไล่แล้วเนาะท่านไล่นะมูอยู่
ทุจ้าน้องบอย เบิกบานค่ะ
ป้าดอสมอเน็ตไอดอลผุนตัวนี้
เอา เท่าแล้วก็ยังมีน้องน้ำหนาคือเก่า
เอ้ย
อันนี้ดิ
ติดตามคลิปดังได้นะคะ
ทางไหนคะ
ทางไหน
ตอกตอก
ตอกแตกตอกแตก
ติ๊กต็อก
อ๋อติ๊กตอกติ๊กตอก
ติ๊กตอกสันดอก
อันนี้เด้น้องหยัง
อันนี้เด็กค่ะ
อสมเอ็นสีจากแสนสำล้านน่าเชื่อค่ะ
ว้าย
เอ้ย
อันนี้กับกาฬสินธุ์
คนละหมู่บ้าน
เออ
คนละโมเลยได้นี่
มาโฮมกันเอาพร้อมละไปเมื่อนี่พร้อมละไป
เบ็ด
ผู้ใดสิเป็นผู้พาเต้น
ว้ายยกมือเลยค่ะฉันเองค่ะ
กระย้อนเพิ่นกรอบข้องนกหวีด
นกหวีดอยู่ในกำมือ จัดแถวค่ะ ใครสวยอยู่หน้าสุดนะคะ
เดี๋ยว ว่ามันพระสิไปบินบาต
แต่ว่าจัด
จัด
จัด
แถวเนาะ
แถว
ยกศอกทางนี้ก็ต้องจัดออกไปทางพุ่น
เอาเออเอาไหม
ว่าได้หนังสือเนาะมันผ่านการอบรมบ่นี่
ปากว่าไม่เขาค่ายลูกเสือเนาะ
ว่ามันสิไปเดินขบวนพาเหรด
เอามาไหม
ฟังสัญญาณนกหวีดนะคะ ทั้งหมด จัดแถว
เฮ้
นี่อย่าง
เป็นอสมหรือเรียนรอดอขั้นนี่
โอ้
จังมา
ยเนาะ
มันคือลอดดอแท้เดี๋ยวลองสั่งขึ้นลอดดอเบิ่งกันนะมันจะคือ
แบบใดนี่
โอเค
ไหม เอาฟังสัญญาณนกหวีดนะคะ
ค่ะ
ตามระเบียบพักอสมออย่างมันคือจิงโจ้แท้
ซ้าย เนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวแถวตรงท่านในตรงยุคหันจังได
มันจะหันมันอย่างไม่ หันแบบกลางๆเหรอคะ
โอ้
ว้าวฉันหลงขอโทษค่ะ
จะเป็นบ่ได้หนังสือ
เอาใหม่ค่ะทั้งหมดแถว ตรง ตรงแล้วนะคะ
ค่ะ
ซ้าย หัน หน้า เดิน เอา
เอ้า
เอาขึ้นยางไปทั้งคุณ
อีคงค่อยเสก
อีอย่างเดียวนี่
ด่ามัน
นี่ก็ว่าได้หนังสือ
เอา
คำว่าไส้หันไส้หันแหม
ใต้นี่แหม ทางใต้นี่หัวใจมึงอยู่ทางไหน
ที่
บ่ได้
หามึงไงกูเลือก
ผิด
เอา
เอา
ไว้เนาะ
สรุปไผผิดนี่
เอาผิดสามคน
ว่ากูผิดคักแน่แท้
ปันนั่นก็ไปด่ามัน
โอ้โทษโทษใหญ่โทษโทษ
ไป อีออดสมอไง
หามึงไง
ปันนั่นก็เป็นหัวแถวพัตมูผีดเอ้ย
พี่ หันขวาทั้งซ้ายพี่ทั้งพี่
โอ้ข้าวากซ้ายหันซ้ายทั้งขวาจะบอก
เออ
โอ้เออ
ใส่ทั้งซ้ายว่าเป็นซ้ายทั้งขวา
บอกกันแน่
เอาใหม่เอาใหม่ ฟังนะฟังนะ ซ้ายหัน
โอ้ยโอ้ยอีกงอ้อยเทก
แบบไหนนี่
บุยมือใส่อยู่คือบอกกูว่าใส่นะขัว
โอ้ยเศร้าเศร้าเศร้าผู้เฒ่าเตียนเป็นลม
โอ้
เอา
ย
เอา
ซ้อมเต้นอาราบิกโลด
ดูท่านได้เข้าใจกันติบันนี่
หมอ
เอางั้นหันหน้าไปทางนี้ทางตรง
ค่ะ
ทางตรงจะพาวอร์มก่อนเต้นแอโรบิกนะ
กางแขนกางแขนกางแขนออกไป
ค่ะ ยืดออกไปทางนู้นค่ะ
อ่ะ
ไปยับไป
กางแขนขยายแถวนะ
กางแขน
สุดแล้ว
อ่ะนั่งลงค่ะได้ที่เรานั่งลงนะคะ อ่ะเหยียดขาไปข้างหน้า เหยียดข้างหน้า เหยียดข้างหน้าอีสัตว์
ใครอยากกินข้าวผัด
ให้ใครอยากกินข้าวผัด
ใครจะกินข้าวผัดคะ
ก็อยากดูแท้
บ่ทันได้หิวข้าว
อย่าแจกสัตว์กันค่ะ ดีนะที่ว่า
กางขาออกค่ะให้กว้างที่สุดนะคะ ก้มหน้าค่ะ
เปลี่ยนท่าได้บ่ค่ะคุณอสม
เปลี่ยนท่าเหรอคะทำไมคะ
มันขึ้นค่ะ
อ้าว จับค่ะ
โอ้ยบ่หอนดอก
หญิงเอ็นอย่างงอค่ะ
ดิฉันขายาวค่ะ
อย่างงอขาค่ะมันไม่ถือเทคนิค
แล้วนั่นล่ะเอ็นแม่กี่คอร์ด
ปล่อยค่ะพร้อมแล้วใช่ไหมคะ
ค่
ค่ะ
ต่อไปเต้นแอโรบิกค่ะ
ะ
ค่ะ
จัดแถวเหมือนเดิม
เต้น
จัดแถว
เฮ้เฮ้
เต้นตามนะคะดูนะคะดูนะคะ ท่าอะไรก่อนคะท่าแรก
ต้องถอยหลังไหมคะ
ไม่ต้องถอยค่ะอยู่นี่แหละค่ะแต่อย่าตำกันนะคะ
ที่ฉันงงค่ะต้องมาเต้นต่อหน้าค่ะ
เต้นต่อหน้า
ค่ะเต้นใส่จังหวะลำซิ่งเลยค่ะเหมือนที่เราซ้อมค่ะ
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
ถอยถอยเอาถอยถอย
ถอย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 
ถอยไปอีกค่ะถอยไปอีกนะคะเตะขาซ้ายก่อนนะคะเอาหนึ่งแบบ เตะไปพร้อมกับยกขานะคะ
ค่ะ
เอาเริ่มค่ะ
ค่ะ
เปลี่ยนค่ะ สลับค่ะ
หอบหัวจะขึ้น
หยุดค่ะหยุดค่ะหยุดค่ะ ต่อไปท่าตบอีมีนานะคะชื่อท่าว่าตบอีมีนาค่ะเอ็นขาตัวแบบนี้นะคะ
ว่าข่อยเอ็นหยังนะ
ไอ้
โอ้ ย อีมีนาช้ำหมดแล้ว
เอา
มันดังบุ๊บบุ๊บไหมคะ
ดังค่ะ
ดังค่ะ
ถ้าดังแสดงว่าถูกต้องมีใครไม่ดังไหมคะ
ดังค่ะ
ดังค่ะ
ต่อไปค่ะ
คือมาตบดูแท้ค่ะ
เปลี่ยนท่านะคะ โดดค่ะ
ในนี้ฉันแก่กว่าเพื่อน
เอาท่าอะไรคะนี่
ท่า
มีท่านี้ด้วยเลย
เมื่อยตี กูคุมเมื่อยกับเห็ดน้ำ
ท้าอย่างก่อนนี่
อันนี้ไม่ได้ให้ทำตามค่ะ
โอ้ยจะมาบอกเนาะ
ฉันเศร้า
อ๋อตาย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 
โอ้ย
ป้ากูเศร้ากับเห็ดน้ำกูบัง ป้าดเอ็น
ว่ามันกี่โมงกี่ยามแล้วนี่
ป้า4 โมงแล้ว
4 โมง
ชั่วโมงหนึ่งผ่านไปตั้งแต่บ่าย 3
ว้ายท่านไหนหนึ่งเขาให้ผัวกินอยู่
เอาแม่นสิ
เมียเฮ้าเมียกระสันผัวสิเตะ
เอาสำนีก่อนเนาะเอาสำนีก่อนเนาะ
เอา ยังซ้อมมาได้แล้วอยู่
มือไม่ยังซ่อมผัวกูให้คือหยังนี่
เอาตีไปสัตว์เฝ้าไป
ไปเถอะ
เมีย
เออ
โอ้ยเนาะ
ขออีเอ็นให้
ไปไปไปเฝ้าเมื่อ
โอ้ย บอกว่าเซ็ง ได้เมียเป็นอสมนี่พี่น้องเอ้ยจะมันยากมันซ่าคัก ตื่นขึ้นคำมายากน้ำอสมอสขี่ เฮ้ย กูจะเซ็งคัก ให้เต้าลูกเต้าผัวเดินเข้าสู้กินเฮ้ยบอกมาเงินเดือนเพิ่นมาสั่น600 600 600ซื้อขี่ให้มากินกับบ่อิ่ม บอกมากูเซ็งอสมอสขี่อยู่สม เฮ้ยบัดหาเงินเดือนออกมาสั่น พากันไปรีดผมบุญในเมืองพุ่นรีดผมหุ่นสัวเงินเดือน1,000สิบ่รีดฮอดแตดพุ่นบ่ บ่รีดฮอดหมอยมันพุ่นบ่ บอกมาข่อยศูนย์ กาอาสากาอาสากักโพด ย่ำมาแรงมาบาดนี้บายบายบาดนี้ ส่วนหมูไปเต้นอาราบิกนุ่งส่งบาสันฮัดนิ่งจริง บ่เต้นดอกทั้งหลังหมู เต้นทั้งหน้าหมูพุ่น เดี๋ยวเบิ่งอีปีเพิ่นว่าจะตูดปูดอยู่ผู้ใดเขาก็ไปเบิ่งกันตัวเฮ้ยจะมันบอกมากกว่าสั่งคักอันอสมอสขี่ อยากเตะจังบาทอยู่กันมันมานี่ละ ว่าเวินเมียจะเป็นศูนย์แห้งศูนย์คักศูนย์แหน่ย่ำว่าเศร้ากะเฮานี่แต่งตัวให้ลูกไปโรงเรียน ย่ำบ่ายมากกันไปเต้นอาราบิกผันว่า ย่ำบ่ายมากกะเฮาไปหับลูกอยู่นี่มันไปใส่หมู่มือมานานมากเถอะหมู่5 โมง 6 โมงแรงหรือมันจะได้กินข้าวบ่มือนี่เฮ้ยอีกอสมอสขี่ โอ้มาละที เบิ้ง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 ไม่หนังบาด เอาเฝ้าคักเนาะ เบิ้งเบิ้งเดี๋ยวอย่าเฝ้าคักกว่านั้น เฮ้ย จะเป็นคักโอ้ย มึงเฝ้าคักแท้เฮ้ย เดี๋ยวมันนี้ อย่าเฝ้าคักกว่านั้น มึงเห็นหยังวะ เฮ้ย เห็นหยัง โอ้มันตักน้ำใส่แองโอ้ย เต็มไป ทำทายานคักเนาะมานี่ เดี๋ยว
ยังบอกปอบมั้ง
ไม่ยังก่อนนี่ไม่ยังก่อนไม่ยังก่อนนี่
กูไปเต้นอาราบิก
ขนตาขึ้นมันยังเกาะคือไพ่ยา
กูกระติดให้มันแตงให้มันงามตัวอะไรมันสิงามแหม่
งามคักอยู่งามคักเนาะงามคักเนาะ
จะไม่ยากน้ำกูข้างเตะเขากูกระหนึ่งแล้วน้ำกระตักใส่แองแล้ว
เบิ้งเบิ้งเบิ้งอันคิ้วก็ไปขนออกมานี่มาเขียนออกมาเบิ้งจังนึงคือกี่ปมมาท่านมีปีกนี่แม่
จะมาบอกว่าเกียรติอสมอแท้
อุ้ยคือจะพระศึกไหมนี่แม่ คิ้วกับมามี อุ้ย
กูก็มีประโยชน์ปะนี่ตัว
ประโยชน์หยัง
กูก็ไปความลูกน้ำยุ่งไล่บ่ให้ยุ่งมากัดข้อมึงน่ะเด็กบักปอบมึง
มึงไปเบิ่งแลเฮียนมึงน่ะมึงไปเบิ่งแลเข่าพวกมวยมวยมึงก็บ่ความ ยุ่ง มิตรทอเป็ดเทพเป็ดเทพสมการข้อมึงตายแน่เนาะ
กูก็ยากไปความเฮียนผู้อื่นอยู่มึงก็เป็นหยังจะมาความเอง
ความจังได๋กูว่าได้เป็นอสม
อ้าวมึงก็เป็นผัวอสมนี่ดิ
พวกอสมก็เพิ่มเงินเดือนให้กูแทนแม่600 600 600สิมาเฮ็ด2คน3คนถือกูละ300มันถือรายวันติ
แสดงว่ามึงเป็นอสมอีกชนิดนึง
เออ มือนี่นะ
บักอสม บักอาศัยเมียบักอาศัยเมีย
เฮ้ยกูว่าได้อาศัยมึงจากเถื่อเด้อ นับแต่มือนี่ต่อไป คันมึงบ่ลาออกจากอสมมึงบ่ต้องอยู่นำกันกับกู
กูสิเงินมึงติคะ วิแต่ภาษาค่อยหน่อยๆกูได้เงินเด้อ กูไปนั่งให้ปลาซิ่วตอดยังสิมีแห้งกับมึงบักอันนี้
มึงขึ้นเสียงกับกูตี
กูศูนย์กินน้ำก่อน
โอ้ยกลับมามาขึ้นเสียงกับผัวตี
ขึ้นเสียงมันเป็นหยัง
มันสิถือแข้ง
คือสิเก่งกับอสมอแท้
เก่งนะกู เป็นยังกูสิบ่เก่งภาษา
พูนไปนอนทงนอนทา
ไปนอนให้หยังอยู่ทง
ฝ่างัวฝ่าควาย
บ่เฝ้ากูไม่ต้องกูจะขายทีมเบิร์ดหรอกงัวกับควาย
ไปขายทิมคำมันอยากขายทิม
เอ้ย
ห่วย
อันยากนะเงินอสมบติเงินเดือนอสมบติ
มาแล้ว
ซื้อขี่กินหากับโบอิม
เถียงกูตาตีตาตาตามันแบบปอบนี่เมียโอ้เมียเมียเมีย ไปเต้นอาราบิกกับเมียพอแห้งแล้ว งอมาเฮียนยังมันอยากน้ำผัวน้ำหยังอยู่ โอ้ย ไฟมันหนึ่งติดจำบ่ ห้าขวดใส่กูเอ้ย ว้า เจ้าว่าเต่ายี่ห้อหยังดอกก็ยังไม่ได้ใส่แก๊สคือบ้านคือเมืองเขา โอ้เมียเมียเมีย มาสิงึด จำผัว นัดอบตก็ได้ โทรหาพี่อบตก่อน สิชวนพี่อบตไปกินหมูกระทะ มึงนอนเลยมึงนอนเฝ้างัวเฝ้าควายหันหลักกูบ้าเงึด กูจะไปกินหมูกระทะ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่